เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วันทอง รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายโชคดี สัทธาการศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดอกเตอร์ดำริจันทชูโต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ดอกเตอร์ณัฐกร ดำชอม ผู้อำนวยการโรงเรียนทีปราชพิทยา นายวิทยาทองสุข ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมเยี่ยมชมกิจกรรม มหกรรมวิชาการเกาะสมุย ภายใต้แนวคิด เชื่อมโยงองค์ความรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรม นำสู่อาชีพ ณ โรงเรียนทีปราชพิทยา สำหรับการจัดงานครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นเวทีประชาสัมพันธ์ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานทางวิชาการ นวัตกรรม และผลงานที่โดดเด่นของสถานศึกษาในอำเภอเกาะสมุย ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมทางวิชาการ และเป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อมสู่ระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ตลอดจนเปิดโอกาสให้ครูโรงเรียนทีปราชพิทยา และครูในเครือข่ายได้นำเสนอผลงาน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และพัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนการสอนร่วมกันอย่างสร้างสรรค์
ตามที่โรงเรียนทีปราษฎร์พิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ได้กำหนดจัดงานมหกรรมวิชาการเกาะสมุยในวันนี้นั้น คณะผู้จัดงานใคร่ขอเรียนรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อให้ท่านประธานในพิธี และผู้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบดังต่อไปนี้ การจัดงานมหกรรมวิชาการเกาะสมุยในครั้งนี้ จัดขึ้นภายใต้แนวคิด เชื่อมโยงองค์ความรู้สร้างสรรค์นวัตกรรมนำสู่อาชีพ ซึ่งเป็นแนวคิดที่สะท้อนการจัดการศึกษาในบริบทของพื้นที่เกาะสมุย ที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่กับทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และความสามารถในการสร้างนวัตกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ และการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วัตถุประสงค์ของการจัดงานมีดังนี้ ประการแรกเพื่อเป็นเวทีในการแสดงศักยภาพของผู้เรียน ครูสถานศึกษาในการจัดการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงองค์ความรู้จากแหล่งหลากหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้บูรณาการกับบริบทพื้นที่เกาะวิถีชีวิตชุมชน และทรัพยากรท้องถิ่น อันจะนำไปสู่การเรียนรู้ที่มีความหมาย และสามารถนำไปใช้ได้จริง ประการที่สองเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีม และการสื่อสาร ผ่านกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก และการสร้างสรรค์ผลงานทางวิชาการและนวัตกรรม อันเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประการที่สาม เพื่อสนับสนุนการสร้างและต่อยอดนวัตกรรมทางการศึกษา นวัตกรรมของผู้เรียน และนวัตกรรมจากการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างสถานศึกษา เครือข่ายทางการศึกษา และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย ประการที่สี่ เพื่อเชื่อมโยงการจัดการเรียนรู้กับการพัฒนาทักษะอาชีพ การเตรียมความพร้อมของผู้เรียนสู่การประกอบอาชีพในอนาคต โดยเฉพาะอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่เกาะ อาทิด้านการท่องเที่ยว การบริการ การเป็นผู้ประกอบการ และอาชีพที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมเป็นฐาน และประการสุดท้ายเพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ในการร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดีมีคุณภาพสามารถเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น และประเทศชาติต่อไปอย่างยั่งยืน การจัดงานมหกรรมวิชาการเกาะสมุยในครั้งนี้ จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การจัดแสดงผลงานเท่านั้น หากแต่เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การสะท้อนแนวทางการพัฒนาการศึกษาที่สะท้อนสอดคล้องไปกับบริบทพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา และพื้นที่ลักษณะพิเศษอย่างแท้จริง
เป็นครั้งที่สองที่ผมได้มาเกาะสมุยนะครับ ครั้งแรกเมื่อประมาณเกือบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ก็มาโรงเรียนทีปราชแห่งนี้แหละนะครับ ตอนนั้นนะฮะพอมาครั้งที่สองเนี่ยรู้สึกมีความมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงเพียงระยะ สี่ห้า ปีเนี่ยต้องต้องต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งในชีวิตราชการนะครับที่มีความสุข มีความสุขแรก ผมเห็นความร่วมไม้ร่วมมือของเครือข่ายของพี่น้องชาวเกาะสมุย ของทั้งการศึกษาทั้งนอกภาคการศึกษาของท่านประธานของท่านกิ่งกาชาดของผู้มีอุปการะคุณ ผู้มีเกียรติผู้ใหญ่ใจดีของเกาะสมุยที่มาช่วยโรงเรียนช่วยฐานศึกษา เครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีวะสกรโรงเรียนประถมมัธยมร่วมมือกัน นี่คือความสุขแรกที่ประทับใจ ขออนุญาต ชื่นชมด้วยความรู้สึกจริงๆ ความสุขที่สอง ความสุขที่ได้เห็นเด็กๆมีรอยยิ้ม ความสุขที่ได้เห็น เวทีที่ให้เด็กแสดงความสามารถ นะครับ มีคนพูดว่าการศึกษาของไทยล้าหลังในอาเซียน ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อ นะครับ เพราะอะไรผมไม่เชื่อ เพราะว่าผมในในในฐานะที่เริ่มตั้งแต่เป็นครู ในฐานะที่เคยเป็นเด็กมาก่อนเนี่ย คือถ้าเทียบความสามารถของเด็กปัจจุบันนี้กับตัวผมเองเนี่ย ผมว่าผมไม่ติดฝุ่นเด็กสมัยนี้เลยนะครับ ยังห่างไกลมาก ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เด็กสมัยนี้ คือคือความสามารถผมเทียบเท่าเขาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นผมผมไม่เชื่อว่าเด็กการศึกษาของไทยล้าหลัง ไม่เชื่อประการที่สอง ในฐานะที่ผมมีโอกาสได้ดูแลการศึกษามาตั้งแต่เป็นครูใหญ่เป็นผอ.โรงเรียนเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าการเป็นผอ.เขตพื้นที่การศึกษา ผมมีโอกาสไปทั่วประเทศ ผมได้เห็นเด็กเก่งๆ เด็กดีๆเยอะมากแล้วก็อยู่ในทุกพื้นที่ แต่โอกาสที่เรามานำเสนอมากกว่า ที่ส่วนใหญ่เราจะไม่นำเสนอคนเก่งคนดี เราจะนำเสนอในส่วนที่เป็นจุดอ่อนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมจึง ไม่เชื่อว่าเด็กไทยสมัยนี้ไม่เก่งและไม่ดี นะครับ จริงอยู่ครับเนื่องจากว่าเรามีคนจำนวนมากมันก็ต้อง มีทั้งคนเก่งคนดีและอาจจะมีมีปัญหาบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ นี่คือความสุขที่สองที่ได้เห็นเด็กๆมีรอยยิ้มแล้วก็เขาแสดงความสามารถโดยเฉพาะสามชุดการแสดงสามชุดนี่ชื่นชม ตัวเด็กแล้วก็ชื่นชมผู้ฝึกสอนเนี่ยนะครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีการแสดงความสามารถแล้วก็ผลงานผลผลิตอีกมากมายให้ท่านได้ชื่นชม นี่คือความสุข ความสุขที่สาม ผมขอบคุณท่านผู้อำนวยการขอบคุณทีมบริหารของโรงเรียนทีปราช นะครับที่กว่าจะมาเห็นวันนี้ไม่ได้มาแค่วันเดียวนะครับมันต้องสั่งสมมา ทั้งผลงานทั้งความเหน็ดเหนื่อยของครูบุคลากร และ โรงเรียนต่างๆบริการอาชีพสกลที่มาร่วมด้วย นี่คือผลผลิตที่เกิดจากการสั่งสมมานะครับแล้วก็มานำมาแสดง นี่คือความเสียสละ ของวิชาชีพครูของทุกท่านที่ทำให้ผมได้ได้มีความสุขนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมจึงบอกว่าเป็นวันหนึ่งในชีวิตราชการ ที่มาที่แห่งนี้แล้ว มีความสุข ก็จะได้นำความสุขเหล่านี้เนี่ยไปเล่า ไปเผยแพร่ ไปบอกต่อไปนำเรียนท่านเลขาธิการนะครับว่าพี่น้องชาวสมุย ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะครับครูผู้บริหาร ทำงานอย่างไร นะครับต้องต้องขอบคุณนะครับ ชื่นชมอีกครั้งสำหรับกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับ เป็นเวทีที่ให้นักเรียนให้ครูได้แสดงผลงานได้แสดงศักยภาพนะครับ ที่ท่านผู้อำนวยการท่านศึกษาบอกว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีนวัตกรรมทุกคนเลย ดีมากเลยนะครับเพราะว่า สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ปฏิบัติจริงมันจะต่อยอดไปถึงความก้าวหน้า นะครับในวิชาชีพนะไม่ว่าจะเป็น เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษอยากให้มาจากการปฏิบัติจริงทำจริงและสู่ การคิดค้นปรับเปลี่ยนหรือการสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็โอกาสนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ทำให้เกิดงานนี้ผู้สนับสนุนผู้มีส่วนร่วมนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารทุกโรงเรียนที่มาอยู่ในห้องนี้ขอบคุณคุณครูบาอาจารย์นะครับขอบคุณเด็กๆทุกคน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับที่ทำให้เกิดงานนะครับก็ขอให้งานวันนี้เนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างที่ประสงค์นะครับแล้วก็เป็นภาพที่ตรึงตราตรึงใจของตัวเด็กเองว่าครั้งหนึ่งได้แสดงความสามารถตรึงตราตรึงใจของครูบุคลากรว่าผลผลิตที่เราทำมาเนี่ยมันไปสู่สายตาของ ทุกท่านแล้วนะครับ
สนับสนุนข่าวโดย
สมุยทีมคาแคร์แอนด์เซอร์วิสห้างบิ๊กซี บริการล้างรถแบบครบวงจร รับประกันทรายทุกเม็ด น้ำทุกหยด หมดจดทุกส่วน
บริษัทมูลทองคำจำกัด รับเก็บขนและกำจัดสิ่งปฏิกูล ดูดซ่วม ดูดกากตะกอนไขมันน้ำทิ้งน้ำเสียในเขตพื้นที่อำเภอเกาะสมุย
บริษัทเอ็มโรเอเชียจำกัดเป็นผู้ผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม ของญี่ปุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย เปิดให้บริการแล้ว เพื่อดูแลและเคียงข้างพี่น้องชาวสมุย รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติบนเกาะสมุย
ร้านโอมออโต้ไทยเซอร์วิสรับซ่อมรถยนต์ทุกชนิด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ และน้ำมันเฟืองท้าย ซ่อมช่วงล่างเบรกคลัตช์มียางรถยนต์ล้อแม็กให้บริการ
วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้